นะครับโอ้ยึดเรือนะครับยึดเรือไต่น้ำน้อย ไต่ไม่อยู่ครับ ตรงอย่างเดียวครับตรงอย่างเดียวข้างหน้ายึดอุปกรณ์เราอยู่นะครับ สวัสดีครับลงไปครับวันนี้ สะพานอ่าวครับ7 โมงเช้าไปคนเดิมมาดูกันนะครับวันนี้ว่าเราจะโดนอะไรกันบ้าง
บอยจะทิ้งตรงไอเบียร์หรือเปล่า
ตอนนี้นะครับนับนกลงที่น้ำเนี่ยก็คือเหมือนว่าลูกปลามันขึ้น แสดงว่าตรงเนี้ยต้องมีปลาเยอะแน่ๆเลย นะครับเห็นป่าวนกขาวๆ
เดือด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 
ปลาเดือดครับปลาเดือด เดี๋ยวเราจะตีแคสเข้าไปในฝูงนี่นะครับ ดูนะครับว่าจะได้ปลาอะไร
หายไปไหนวะ
หนีเรือ
นู่น
แม่งหนีคนเร็วอ่ะ
อ้าว โอ้โหปะนกแม่งตามไปนู่น
เอาให้ไหลเข้าไปไป ค่อยไหลเข้าไป
นู่นอ่ะไปเดือดตรงนู้น
ก็เหงาใช่ป่ะ
ให้จมนิดนึง
ตัวสวยไหมพี่
ใช้ได้เลยอ่ะหนักตึกเลยอ่ะ
โอ้เพื่อนตามมาเต็มเลย
ช่วยเหลือตัวเองนะสวิงอยู่ไหนผมช้อนให้
เพื่อนตามมาเต็มเลย
ตามมาเยอะ เพื่อระวังพายกันพี่
เฮ้ย
อ่านั่นแหละ
มาแล้ว
หมุนยัง หมุนกันยัง
สี่ข้างว่ะ
อย่าเขย่าครับอย่าเขย่า
อ้าวใช่ครับ อ๋อ
เอาของใครของพี่บอยเหรอนั่นน่ะ พี่บอยอ๋อจับคันให้ผมแป๊บนึง ตามแล้วพี่
ใช้สะใจนะ
แต่ได้ยุอันนี้ไซส์ไม่ค่อยโตเท่ามงกุฎที่ผมได้สุดอะ
อ๋อที่ว่าไอ้นั่นนะ
แต่นั้นมันใส่กับโลกว่า แต่นี้จะวิ่งแล้ว
ไปนี้ก็ตามแล้ว
ปล่อยก่อน เดี๋ยวไม่หน่อย
เป็นไงล่ะเป็นไงแล้ว
โตแล้วเนี่ย
นี่ครับนี่วิธีการจับปลาที่ถูกต้องนะครับ กดหัวครับกดหัวไว้ก่อน เพราะว่า ฟันแหลมมากไอ้ปลาเนี้ย เม้งเพื่อนรัก
แข็งโป๊ก
ไปอย่างเดียวเลย
พี่บอยวิ่งเรือตามเปล่า
เดี๋ยวตามเดินหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อย
เดินหน้าหน่อยนะ
พี่กรณ์
สาวให้ทันนะ อย่าสายยอดนะ
ฝากไอ้นี่หน่อยพี่ มันแกว่งกระแตกแตกแตก
พอก่อนนะพี่พอก่อนนะ
พอ
ยังไงครับ
ต้องออก
ยอมแล้วมั้ง
พี่ยกขึ้นหน่อยมองไม่เห็นพี่บอย กล้อง ประมาณนี้ก็ได้
ทีแม่งย้อนแสงมองเห็น
มองไม่เห็น
ย้อน ตะกี้เรือมันหันไปทางไหนมันย้อนพอดี
ไอ้จังหวะเดียวเลยนะ
ฮะ
เกี่ยวโป๊ะเลยนะมาแล้วเจอหัวแล้ว
จัดไปครับ
อย่าให้จับตัว
แต่ถ้าหลุดเดี๋ยวก็โดดน้ำเกี่ยวให้เลย
จริงป่ะ
นะ
เอาข้างล่างเลยนะ
เสียชีพอย่าเสียสัตว์นะลูกเสือ
น้ำไม่คืนนะ
มีใช้โซ่อยู่ ดูว่าตัวอะไรครับ ตีแหละ อย่า จิ๊กไปจิ๊กไป จิ๊กมดจิ๊กมด
พี่กรณ์ จิกอยู่อ่ะ
มดจิ๊ก
เล่น
ไปยืนข้างหลังก็ได้นะตีไปข้างหลัง
เล่นด้านหลังเลยพี่
ปลาเต็มเลยอะ
เอาผมใส่ตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวนัว
เหลือแล้ว ปลามันเหลือแล้วนะ สับมากี่ปีแล้วนะพี่
คุณหมอบอยเป็นยังไงครับเป็นยังไงครับคุณหมอบอยครับโยโยโย
ปล่อยจมนิดนึงก็ได้ครับตีไปแล้วก็ให้กอใหม่
โยโย่ซูเปอร์บอย ผมใส่เข้าจังหวะดีนะเข้าร่องแบบ
น่าจะเต็มปากอ่ะ เนี่ยเหินอันนี้พี่บอยมาท้ายเรือเร็ว มาเดี๋ยว เดินเดิน เดี๋ยวเขาลอยข้างเรือเนี่ยแหละ เอาแล้ว ติดหัวเปล่าไม่รู้ แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เหลือง3 เมตรอ่ะ10 เมตรอ่ะพี่ปลาขึ้นเต็มเลย ตัวใหญ่ด้วยนะโยนไปเลยนะ
โยนกลางวงเลยนี่นะกลางวงเลย ลอยไปเลยพี่
พอแล้วใช่ไหมนั่นแหละครับกอเลยครับกอเลย
ช้าๆใจเย็น
พี่เหลือบเต็มไปหมดเลยข้างหลังอ่ะ ยืนตีท้ายเรือนะครับปลาขึ้นข้างหลังเต็มเลย ขึ้นเยอะจริง ว้า
ขนาดที่เรา
รู้สึกเสียว เดี๋ยวนะ เออผมว่ามันติดไป
เอาให้หมดเลยให้หมดเลย เดี๋ยวมันมาสู้ข้างเรือ
เดี๋ยวมันมาสู้ข้างเลย เล่นเล่นเลยครับ โดนกลับมาอีกแล้ว
โอ้ยดู action เนี่ยครับ
นวดให้ป่ะครับนะบอย High power ครับ ดูมันก็มาครับ
ยังไม่ได้ถ่ายไปถ่ายมาแม่งหงายหลังตกน้ำ โอ้ย
เออติดหลัง สบายใจได้พี่ติดตรงคอ
โอ้โห
สบายใจได้สบายใจได้
เฮ้ยเดี๋ยวปลาใหญ่ก็กินมันอีกดิแขวนมันอย่างเงี้ย
ก็จัดไปดีครับ
เพราะว่ากล้องผมถ่ายมัน รถทำซีว่าวนะครับไม่จะพูดอะไรแล้วนะครับ ด็อกเตอร์วีพีครับ SLJ ครับเราปลดล็อกนะครับ PC ไซส์4ไซส์5ไซส์4นะครับ ไม่อยากโม้นะครับ ถ้าหลุดก็คงเป็น10อะครับ เอาไว้ ครับ
หนึ่งสอง สาม ได้พี่
โอเคเปิดทั้งเปิดตู้เย็น ไอ้เอานี่ออกให้หน่อยขาทางออกให้หน่อย
ถ่ายจริงหมดอ่ะ เอานี่มา นะครับโดนอีกแล้วนะครับ
มาแล้วครับเก๋าถ่านนะครับ
เอ้ยโอ้
อุ้ย
นึกว่าหมึก
เข้าร่อง
เก่าท่านครับเก่าท่านมุดอุโมงค์มาเหลือเป็นเก่าป๊อตนะครับ
เก๋าถ่านนะครับลูกมัน ทุ่นเหลืองนอกนะครับตอนนี้เวลาประมาณ10 โมงกว่า ลมเงียบมาก นกเพียบเลย ปลาสีขนขึ้นรอบเรือ แต่ตอนนี้เงียบไปแล้วไม่กินก็นั่งพักก่อน ชมบรรยากาศไปก่อนครับ สีชัง ไอ้นกนี้มันนกเดียวกับที่บางปูป่ะ
นั่งแอนนะพี่
อ๋อนี่นกนางแอ่นนะครับ แอ่นมากๆเดี๋ยวจะงัดนะครับ ไปแล้ว เหลือง มีเรือมาลงน้ำมันอยู่ อะไรครับเนี่ยโอ้โหถุงพลาสติก เฮ้ยหมึกโอ้ยพ่นน้ำอย่างแรงเลย
โอ้ยดันลางกันเนี่ย
ดันลางดันลางดีเซลดันลาง
ข้างหลังพี่ข้างฝั่งนี้ฝั่งนี้
ดันลางดันโลด้วย เรียบร้อยครับโอ้โหน้ำดำออกให้หมดออกนะเดี๋ยวมาทางนี้เดี๋ยวมาทางนี้
เอาพี่เอาขึ้นมา
ควันดำเลย
ดันลางครับ
โอ้ยตัวเหลืองสวยเลย
ปีกทองปีกทอง เดี๋ยวพี่บอย
เต่าทองของจริงเลยเนี่ย
เอาพี่บอย
อุ้ยน้ำเต็มเลยครับ หนักไหมหนักน้ำ
ผมตักน้ำครับ น้ำก็กิโลนะครั้บ
โอ ยถุงพลาสติกครับ สุดยอดไต่ไป
ผมมีพี่ผมมีเดี๋ยวเลี้ยงไว้ก่อนพี่ ปลากายครับ ปลากายกี่จุดนะพี่
ปลากาย อันนี้โอ้ปลากายปะเนี่ย
ปลากายครับปลากาย
ปลากายทะเลนะครับได้มาแล้วครับ เอาละครับสีขนครับ หลังจากเงียบไปพักหนึ่งครับเริ่มกลับมากินแล้ว
สีอะไรครับสีขนมะฮอกกานี
สี <laughs> มองกันนี้ มาแล้วมาแล้ว ขาวมาแล้ว ยกลอยเลยไหมบินขึ้นเรือเลย1 2 3โอ้โห ฟาวไหมฟาวไหมหรือฟาวไหม
โอ้ยไม่ฟาวเข้าปาก
โอเค เต็มปากนะครับ ขุนเกาะ นะแอคนะครับ จอนกินอีกแล้ววะ ไงดูคันซะก่อน
ย้อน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 
วิ่งขึ้นเรือเลยมั้ง
ย้อนย้อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วที่คนยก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  ปิ้วเต็มปากแล้วครับ
ให้ผมมาได้ไหม เปิดยังพี่
มาแล้ว
ครับ
เฮ้ยหมุนมาเลย
<laughs> ยกขึ้นเลยพี่ลองช้อนแล้ว <laughs> ปลาเต็มปากครับเต็มปาก เต็มปากครับ
เต็มปากครับตัวนี้ เต็มปากก็เต็มดาก โอ้ยหมุนหมุนหมุนแปลกๆวะ กินเลยครับ
กินเหมือนคราวนู้นนะที่ตัวขาด
มาแล้วครับมาแล้วครับไอ้สาก
ครับ เหมือนอันนั้นเลยแต่นั้นที่สี่
เหลืองสากเหลืองตัวใหญ่ตัวใหญ่
ลองเข้าทุ่นนะ งานออกมา
งัดออกมาเอาออกมาเอาออกมา อืด
งานออกมามาแล้วออกมาแล้วพอใจเย็นใจเย็น
ฮืด เฮ้ยรุดขาด
ขาด
ไปแล้วครับ
โอ้โห
อีกตัวทำลายเหยื่อแล้วครับแต่เมื่อกี้เห็นตัวแล้วกระโดดด้วย
กระโดดแล้ว
บอสก็บอสจ้า หมุนหมุนอีกทีนะหมุนอีกทีนึงหมุน หมุนมาหมุนมา
งั้นมาหน่อยงั้นหน่อย งั้นหน่อย โอเค
ไปแล้วครับ มาอีกตัวหนึ่งครับขอสวิงด้วยครับ ขอสวิงนะพี่พี่บอยสวิงมาหน่อย เอาตัวปลาออก โอ้โหนี่ครับ
เสียใจสวยครับ
ใหญ่จังเลยครับอุ้ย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 ออกไม่หยุดเลยออกไม่หยุดเลยโอ้
อุ้ย
มาแล้วครับอัดเข้ามาแล้วครับหมดแล้วครับมันเป็นตาของเรามันออกไปแล้วตานี้เป็นตาเราสาวเก็บออกได้ออกไปออกได้
ฝากด้วยฝากตัวด้วยนะครับ
ครับ <laughs> เก็บครับเก็บ ปืดมาปั๊มเข้ามาครับ
ติดหางเปล่าวะไม่ตื่นเลย สวัสดีครับบอส
ออกไม่หยุดเลยปิดหน้าลอกดีครับ
นี่ก กำ
กำตะปูนกำตะปูน
นะ กำสกุล
กำลังปูนอ่ะพาเพื่อนไปหมดเลยนะบอกให้นะ
เพื่อนหายนะนี่อุตส่าห์กลับมาแล้วนะ
หายไปพักนึงอะ
อันนี้มันหายไปพักหนึ่งเพิ่งกลับมาครับพี่
ตอนแรกนึกว่าติดกับของพี่กรณ์ เห็นสายมันเด้าๆแล้วเขามาใกล้ๆพอดี
โอเค
เฮ้ยโอ้โหเราไม่อยู่เหลี่ยมสวยพอดีเลยนะ
สวยเลยเข้าเหลี่ยมเลย ตอนนี้ไต่กำลังทำอะไรครับระหว่างที่เราตกปลากันอยู่นี่
ไม่เหลี่ยมอะไรหรอก
อันนี้
หมึก
ตัวอะไรวะขาวขาว
ปลาแมดปลาแมด
ตัวอะไร
แมงกะพรุนครับ
โอ้ไม่รู้ตัวแล้วครับ
ปลาแมด
มาเดี๋ยวผมหยุดก่อนเดี๋ยวผมขอช้อนปลาก่อน
อันนี้ ถอดเสื้อไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโดนอีกแล้วครับอุ้ย
เฮ้ยโดนอีกแล้วอุ้ย
อุ้ยกดมาเป็นฝูงครับมาเป็นฝูงครับโอ้โห
อุ้ย มาครับ
เอาครับยาวยาว
รอช้อนแล้วรอช้อนแล้วครับ
ยาวครับยาว
ครับปลาฝูงนะครับ
ปลาฝูงครับ
ไม่ใช่ปลาทะเล
มาครับ ไต่รอปล่อยปลาแล้วครับ
จัดไปครับ
มาแล้วครับมาสองคันครับสองคันติดครับ
ปลาทู ปลาทูครับ
ขึ้นยังขึ้นยัง
คันหัวน่าจะขึ้นเร็วกว่า ตัวนี้ตัวใหญ่โลอะ
โอ้โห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 ไปอีกแล้วครับไปอีกแล้วไปอีกแล้ว เอามันกลับมาเอามันกลับมา
พี่เล่นปลานานอะ
ไม่ตะกี้พีมันเป็นขุยหน่อยๆ
อ๋อเลยระแวงหน่อย
ตอน
มาแล้วหัวเรือ แล้วผมไปช้อนให้
โอ้หัวเรือขึ้นแล้วครับ โน่นครับเงาเงาครับเงาเงา ล่อนมาเลยครับ
พีตกพีมันเป็นขุยไง
ชึบเรียบร้อยครับหนึ่งแต้ม
ร้อย อุ้ยอุ้ยพี่กินจริงก็ไม่ได้คอ
โอ้โหอมเป็นลูกอมเลยนะครับ ลูกอมโบตัน
นะเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปหน่อย
บอกกันนะว่าจิ๊กอำนวยเทพ
เทพอำนวย
เทพอำนวยเทพอำนวยอ๋อพี่โอ้โหอุตส่าห์ให้มาเขา
โอ้ตายไม่อำนวยสิน
อุตส่าห์ให้มา
หนึ่งสองสาม
แม่งยัง action อยู่เลยอะสมชื่อเลยแอคชั่นอิงอะ
แอคชั่นอีกมาแล้วโอ้โห โอ้โห
อะไรครับอะไร
โอ้โห
อะไรครับหู
มา
วาอูใช่ไหม
หู
วาอูวาอูเออไม่ใช่ไอเปียก
แพร
วาอูวาอู วาอูมาครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวเป็นกะเลยนะครับ
โลครับ
กะ
อันนี้
อะไรครับ
กะอะไรครับ
กะอะไรครับ
เป็นกะครับนี่กะเช้า
วิ
หลุดพอดีครับนี่ครับตัวเป็นกะมาเลยครับ ไหนไหนพี่แอ๊กจับปลาขึ้นมาดูหน่อย จับปากมันนะพี่ ไม่มีฟันหรอก
เอา
เฮ้ยโอ้โหโทษทีผมเรียกชื่อแล้วพี่
ไม่เป็นไร
บุรุษนิรนาม
ไม่เป็นไร
บุรุษนิรนามของเรานะครับจับปลาขึ้นมาแล้วครับนี่ครับ โอ้โห อร่อยมากไม่ใช่สวยมาก โอเค มะพร้าวอ่อน มีเพลงด้วยอ่ะสุดยอดเลยอ่ะ นี่สวยแล้วเนี่ยทำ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  อีคือซิมิซาซิมินะครับวันนี้ไต๋ไปแล้วจัดให้นะครับเป็นปลาหมึก หอมจากการตกทิปรันนะครับได้มา1ตัวนะครับตัวนี้ไซส์ใหญ่ ขอดูเลยนะครับนี่ดูมือ นี่ดูมือเรานะครับอันนี้เป็นปลาหมึกนะครับนี่กินคู่กับวาซาบินะครับโชยุนะครับ มาอร่อยได้เลยครับ
มาแบบ feel ญี่ปุ่น
ไม่เสียค่าเรือขึ้นมาใหม่ในบางวัน โอ้โห burn ก่อนครับอันตัวนี้ burn แน่นอนครับ Burn ครับ burn โอ้สุดยอดไหมพี่ very good เอา มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับนักกรมาอีกแล้วครับหมานครับหมาน โอ้โหสุดยอดครับ อะไรเอ่ย
ไอ้ถูกน้ำปะวะ
เฮ้ยโอ้โหโคตรใหญ่ปลาอะไรวะเนี่ย เฮ้ยขนเหรอ โอ้โหสีขนเกาะนะครับหลังลายมาเลยนะครับโดนไอ้เหาดูดมา แน่นอนนะแน่นอนนะครับนี่ครับผลงานนะครับ พี่กรณ์นั่นเองนะครับคนนี้นะครับคนนี้นี่เองโอ้สุดยอดครับ
ยกเลยครับ ไม่ยอมตก
แผนกตกปลาของเรานะครับ
แผนกตกทั้งวันเลยครับ
โอเคครับเราไปต่อกันนะครับนี่ครับนี่เขาเป็นแผนกตกปลาเราเป็นแผนกรับประทาน
กิน ปลา
กินครับ
ปลากินเฉยเลยอ่ะ อีกรอบนึง
ดอกนะ อุ้ยโทษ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 
หัว
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว อุ้ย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 
เฮ้ยมันออกแบบดิจิตอล
อุ้ยไม่ไหว
นี่เอออย่างงี้
อันนี้ตัวอะไรครับ
อ๋อ
โอ้โหขึ้นเกาะมาเลย สีขนเกาะนะครับสีขนเกาะ
ขนเกาะครับขนเกาะ
โอ้โหสีขนตัวนี้แบนมาก โอ้โหแม่งออกสวิงไม่ได้ดูดิ
ไปดิไป
อย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็ถือปลาไม่
ไม่รู้เลยครับอันนี้คืออะไรไม่รู้ครับ
ถือแบบเนี้ยถือมันจะยื่นไปนิดนึงเอาปลาลงมันจะได้เห็นรอบ
นี่อะไรครับ นี่อะไรครับ
ไม่ได้
นั่นแหละ หนึ่ง
ลองไว้อย่างนี้เห็นรอ
เห็นหนึ่งสอง เห็นนะ
กลับแล้วครับ จบทริปวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราได้ปลาเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับ ที่สะพานอ่าวอุดมแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ